ฮะ
เราไม่เคยเผากัน
สนุก
<coughs> ไม่เคยเผากัน
มันไม่ได้นี่หรอก
มันความลับ
สนุกสนาน
มันความลับเฉย
เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง
ๆใครจะไปอยากถ่ายนะเรื่องความลับของคนอื่นเนาะ
โอ้มันเป็นอดีต
จ่ายตังค์ให้มึงด้วยเลย
ก็จ่ายตังค์ให้โจ้ด้วยโจ้แบบมีการเส้นกินได้พร้อมในหลังก็เล่าโอเคนะ โอ้เส้นผู้สาวได้พร้อมมาดิแม่ป้าโตมันก็แน่นอนแต่ว่าโจ้จกจอกนี่วะ
ไปกวนสักหน่อยไหมอยู่แถวไหนนะ
โจ้เขาจะอยู่บ้านเปล่าส่วนว่าเขาจะไปท้องไร่ท้องนา เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าร้านไหนนะ เดี๋ยวชี้ให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวชี้ให้ดูว่าร้านไหน
มาบ่อยไหม
พี่มารอบเดียวแต่ไอ้โจ้กับตุ้มตามมาบ่อย
ร้านคาราโอเกะเนี่ยนะ
เออ มาแบบ
มัน
เส้นไหนอะ
เป็นร้านคาราโอเกะร้านดื่มเนี่ยเหรอเออร้านดื่มมี
ใช่ มีสาวๆนั่งด้วยนี่แหละ
อ่า แล้วพี่โจมาเซ็นเลย
เซ็นหมดเลยทุกอย่าง
เซ็นผู้หญิงก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห เส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูก ก็แบบ
เท่าไหร่อะจ่ายให้พี่โจไปเท่าไหร่
โอ้700อ่ะ
700
เออ
เข้ามาคิดลงบินพี่เลยเหรอ
เปล่าไม่ได้คิดลงบินพี่คือพี่จ่ายของพี่แล้วคือมันมานั่งกินใช่ป่ะ
เออ
คือพี่สั่งมาหนึ่งแบบไอชุดเล็กอ่ะ
เออ
เราไม่พูดถึงนะเออพี่สั่งชุดเล็กมาแล้วกับแก้มสองสามอย่าง
เออ นั่งกินคนเดียวเลยนะ
เออนั่งกินคนเดียวแล้วทีเนี้ย ไอ้โจ้โทรมาพี่ก็เลยถ่ายดูว่าเอออยู่ร้านนี้นะ
เออ อืม
เอาตามมาเลยทีเนี้ยทั้งโจ้ทั้งตูมตาม
เออ มาทั้งแพ็คคู่เลย
เออ แล้วทีเนี้ย โจ้มาไม่มีปีมีคุยเลยโจ้อะ
เออ
พาผู้หญิงไปเลยสักพักหนึ่งนี่แหละ
เออ
เออไปสักพักใหญ่ๆกูก็นั่งกินรอ หมด เออ
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ย
เออ
เปิดแล้ว พาผมไปดูเนี่ยเซ็นได้จริงเปล่า
ไม่รู้ตอนนี้เซ็นได้หรือเปล่า
ร้าน
มันสุดยอดไอ้เรียกโจอ่ะเออว้าวสุดยอด
ร้านยุค ร้านคงปิดแล้วผมว่าขาดทุน
แต่พี่เห็นอยู่พี่เห็นเนี่ยเขาเปิดอยู่ พี่มาครั้งเดียวนั่นแหละแล้วจากนั้นพี่ก็ไม่มาเลย
อยู่เส้นเนี้ยแหละ
นี่ไอ้ร้านนี้แบบว่าวะเออไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่เส้นนี้แหละอยู่ซ้ายมือเนี่ย ร้านอะไรบัวบัวนี่แหละ
ชื่อ
ร้านหรือร้านอะไรนี่แหละ
นี่ไง ร้านเจ้าพายุไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนบ้านรีสอร์ท
สุดยอดอีหลีเลยพูดถึงก็ตลกเนาะพอพี่เคลียร์ตังค์ของพี่เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเดินออกมาหน้าร้าน เจ้าของร้านเขามาทวงโจ้
อืม
เออของพี่ยังไม่ได้จ่ายหนูนะตั้งแต่รอบที่แล้วนู่นน่ะ ก็เลยถามมาเท่าไหร่ครับ
อืม
700ก็เลยฟัก วันนั้นหมดไป1,700
ของตัวเอง1,000
เออ เออเลย1,100ของโจ้อีก700ทำอะไรโจ้ เฮ้ยผู้สาวสิผู้สาวสินะ บอกเลยฉันอยากหัวเลยทั้งโจ้ทั้งตุ่มตามนะแต่ตุ่มตามไม่ได้จ่ายให้ตุ่มตามนะจ่ายไอ้จ่ายแล้วโจ้ผู้เดียว
เออเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขานี่นะ เอาแจ้งความมา
เออเดี๋ยวเอามาถามร้านนี้ก็ได้นะ
เป็นความจริงไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออพูดความจริงไม่ผิด
ของพี่ก็ยังไม่ได้จ่ายค่ะ
<laughs> ของพี่จ่ายแล้ว
โอ้จ่ายหรอ
พี่ไม่ได้เที่ยวผู้หญิงพี่มานั่งดูเฉยๆไงมานั่งอ่ะเออมานั่งแบบนั่งกินนั่งกินแล้วก็สั่งชุดเล็กมาไง แล้วทีนี้พี่นั่งด้วยได้ไหมนั่งด้วยได้ไหมว่าแต่เออมึงอยากนั่งก็นั่งรถ
คลิปเอ้า ทำไมไม่ถ่ายปิดกล้องทำไมเนี่ยโอ้คุยตั้งนานไม่ถ่าย แทนที่จะถ่ายน้อยสนุกสนาน
ไม่ถ่าย
ฮะ
เราไม่เคยเผากัน
อันนี้ก็พูดซะยาวเลยไม่ได้ถ่าย
เออพวกว่าให้มึงฟัง
เออ
นึกว่ามึงสิถ่ายบักคา
ถ่ายไว้สนุกสนานเฉย
กูก็ให้คอนเทนต์มึงผู้เดียวมึงละบ่เอา มันเป็นเรื่องวน
ผม
เออสนุกสนุก
ไม่ <coughs> ไม่เคยเผากัน
มันไม่ได้นี่หรอมันสนุกสนาน
มันความลับ มันความลับเฉยๆ
ๆเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง
ใครจะไปอยากถ่ายนะเรื่องความลับของคนอื่นเนาะ
โอ้มันเป็นอดีต
อืม
ดูคลิปต่อไปแล้วกัน ว่าทำไมเราถึงไม่ได้นัดหมาย เราไปซื้อของที่ร้านถูกดีนะแล้วก็เจอ นี่บ่าวเสื้อแดงนี้ก็พอดีนะก็เลย
นอน นอนอย่างเดียว
บอกให้มันจอดรถไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ ขึ้นรถมา โดยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปไหนสุดท้ายขับรถมา2 ชั่วโมงนะครับผมเพื่อมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว กลับแล้วตอนนี้
ครับ
ถามช่างบอกว่าต้องเปลี่ยนถามช่างว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะเขาบอกว่าเปลี่ยนคันใหม่ดีกว่าครับผม
แม่น
สรุปแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
หลายอย่างโพด
นอกจากน้ำมันเครื่อง
หลายอย่างโพด
เขาบอกว่ามึงยังจะถามอยู่เหรอสภาพนี้นะฮะ
ไปได้แม่ไฟแดงอ่ะ
ฮะ
เออได้อยู่มันจะได้มีอะไรแบบ ตื่นเต้นหน่อย
เฮ้ยเลี้ยวซ้ายหรือตรงไปวะ
ตรง
เลี้ยวซ้ายหรือตรงไป
ตรง
ผมว่าขวา
ขวาเข้าบิ๊กซี
ตรง
เอา คนหนึ่งซ้าย